สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับคลิปนี้มาฟันธงใส่สกอร์นะครับทีแรกว่าจะไม่ทำแล้วเพราะว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลื่อนหลายคู่นะครับตอนนี้นี่ประกาศเลื่อนอย่างเป็นทางการแล้วนี่5คู่ตามที่แอดมินได้แจ้งไปเมื่อวานนี้นะครับส่วนวันนี้ ก็ยังไม่มีการ ประกาศเลื่อนเพิ่มนะครับก็คือยังมีตามกำหนดการเดิมที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยทางฝั่งของ พรีเมียร์ลีกนะครับรวมถึงเอาเป็นว่าทางอังกฤษแล้วกันเนาะเขามี การเตรียมการนะครับที่จะ ประชุมกันนะครับในช่วงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อาจจะ พักแข่งหลังโควิดระบาดหนักนะครับที่ประเทศอังกฤษยอดเมื่อวานเนี่ย 93,000 นะครับโอไมครอนเนี่ยหลัก10แล้วก็เสียชีวิตไป1ราย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องของวันจันทร์นะครับตามรายงานข่าวล่าสุดเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านสรุปให้กับเพื่อนๆได้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ คือตอนนี้เนี่ยโปรแกรมแข่งขันพรีเมียร์ลีกมันเลื่อนนะครับเลื่อนรวมกันแล้วนี่9นัดเอาเฉพาะสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยเลื่อนไปแล้ว5นัดนะครับ5คู่ ทำให้บรรดาสโมสรก็เลยอยากจะพูดคุยถึงทางเลือกนะครับ โดยมีทางด้านของโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เลื่อนด้วยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ต้องการให้ยกเลิกการแข่งขันไปจนถึง ช่วง เข้าสู่ Boxing Day คือกลับมาแข่งกันอีกทีคือ Boxing Day คือ 26 ธันวานะครับเพื่อจะได้หยุดการระบาดทำให้พรีเมียร์ลีก จะเลือกทั้ง 20 สโมสรเข้าร่วมประชุมกันในวันจันทร์นี้นะครับเพื่อพูดคุยหารือเกี่ยวกับ โปรแกรมการแข่งขันนะครับหาทางออกร่วมกันรวมถึงวางโปรแกรมเตะสำหรับเกมที่ถูกเลื่อนออกไปก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ ในส่วนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผู้จัดการทีมของแมนซิตี้ก็บอกว่าต้องยกเลิกงานแถลงความพร้อมเกมกับนิวคาสเซิลเมื่อวานนะครับหลังจากเดินทางกลับจากบาร์เซโลนา แล้วก็เพื่อแถลงข่าว ในงานของเซอร์คิโอ อากูโรกุลที่ประกาศแขวนสตั๊ดไปและผลตรวจ ATK เป็นบวก นะครับทำให้ต้องรอผลตรวจอย่างละเอียดแบบ PCR ซ้ำอีกครั้งสำหรับเป๊ปนะครับก็อาจจะทำให้กุนซือชาวสเปนเนี่ย ไม่ได้คุมทีมข้างสนามเนี่ยอย่างน้อยก็40 วันนะครับ10 วันก็ไม่แน่ใจว่าโปรแกรมของซิตี้อาจจะ 3-4 นัดนะครับ เพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ย มันแข่งค่อนข้างถี่นะครับอ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันจันทร์เดี๋ยวทางพรีเมียร์ลีกเขานัดหารือกับทั้ง 20 สโมสรว่าสรุปแล้วจะแข่งต่อจะเว้นวรรคจะเว้นช่วงก่อนที่มันจะระบาดหนักไปจนต้อง หยุดยาวเหมือนช่วงโควิดระบาดรอบแรกนะครับเพราะตอนนี้อย่างที่บอกยอดผู้ป่วยที่อังกฤษมันพุ่งปี๊ดเลยนะครับพุ่งปี๊ดเลยเกือบหลักแสนคน อ่ะไปฟันธงแบบเร็วๆด่วนๆเลยแล้วกันนะครับกับโปรแกรมที่เหลืออยู่คืนนี้ 4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาพากย์เสียงด้วยคู่แอสตันวิลล่ากับเบิร์นลี่นะครับมาดูว่าเฮียเจิดจะพาทีมเก็บ3แต้มได้หรือเปล่านะครับผมฟันธงแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเบิร์นลี่อยู่ท้ายของตารางอันดับ18ส่วนแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับน่าจะเลขหลักเดียวแล้วนะครับรู้สึกว่า อันดับ10นะครับอยู่อันดับ10เพราะว่า เกมในช่วง กลางสัปดาห์นะครับมีวูฟแฮมตันชนะขึ้นมานะครับ แอสตันวิลล่ามี22คะแนนนะครับถ้าหากว่าชนะได้ก็จะขึ้นไปมี25คะแนนเท่ากับสเปอร์นะครับแต่ต้องไปดูว่าจะชนะกี่ลูกเพราะว่าลูกได้เสียเนี่ยสเปอร์ -1 แอสตันวิลล่า -2 นะครับถ้าชนะมากกว่า2ลูกขึ้นไปก็ไม่แน่นะครับอาจจะ ลูกได้เสียดีกว่าสเปอร์แล้วก็ขึ้นไปอยู่แทนที่ของสเปอร์นะครับส่วนเบอร์ลี่เองก็อย่างที่ทราบนะครับอยู่อันดับ18ผมให้สกอร์เนี่ยเชื่อว่าแอสตันวิลล่าน่าจะเอาชนะได้นะครับ สกอร์ยอดฮิตนะครับก็คือ2-1ให้แอสตันวิลล่า2เบอร์ลี่1นะครับหรือถ้ามันแจ็คพอตจริงๆก็อาจจะเสมอกันไปนะครับนี่คือเกมคืนนี้เนี่ยมีคู่เดียวนะครับ อีกหนึ่งคู่จริงๆก็ถือว่าเป็นคืนเป็น เขาเรียกอะไรล่ะโปรแกรมมาคือคืนนี้แต่เวลาเนี่ยมันล่วงเข้าสู่วันใหม่ก็คือเที่ยงคืนครึ่งนะครับลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอล อย่างที่เราทราบนะครับตอนนี้ขึ้น top 4แล้วแม้ว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะแม้ว่าผลงานจะไม่ได้ peak มากในช่วงออกสตาร์ทนะครับแล้วก็หลังจาก3นัดแรกไม่ชนะอาร์เซนอลก็เข้าเบรกมายาวๆนะครับก่อนที่จะมาแพ้แมนซิตี้แพ้ ลิเวอร์พูลแพ้แมนยูนะครับแต่ทั้งนอกจากแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแมนยูแล้วอาร์เซนอลก็สามารถที่จะเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำนะครับโดยเฉพาะ2นัดล่าสุดที่เอาชนะคู่แข่งต้องบอกว่าเกมภาพรวมนะครับเกมรุกโดยเฉพาะเกมรุกความกระตือรือร้นความกระหายในชัยชนะ การบีบพื้นที่การ pressing ของอาร์เซนอลนั้นทำได้ค่อนข้างเยี่ยมนะครับถือว่าสปิริตยอดเยี่ยมมากนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่ผมได้ดูแล้วก็พากย์เสียงด้วย นะก็ถือว่า ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับลีดส์ สู้ได้ดีแน่นอนนะครับตามสไตล์ของลีดส์แต่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับการที่ สู้แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะหมาไม่กลัวน้ำร้อนใช่ไหมหมาไม่กลัวน้ำร้อนสู้แบบไม่กลัวใครลุยแหลกลุยหนักนะครับมันก็เป็นที่มาของเกมล่าสุดที่โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้กระทำชำเราไปนะครับก็ ไม่รู้จะว่ายังไงแต่เกมเนี้ยผมเชื่อว่ายังไงลีดส์ก็จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ถึงขนาด ที่ว่า จะแพ้เละเทะหรอกนะครับแล้วผมจะฟันธงสวนด้วย นะครับผมว่าเกมคู่นี้ น่าจะออกเสมอกัน ผมให้ลีดส์ยูไนเต็ด1อาร์เซนอล1ครับอาจจะขัดใจแฟนปืนโตสักนิดหนึ่งเพราะว่าเกมผลงานดีกว่าส่วนลีดส์เองก็เพิ่งแพ้มา 0-7 นะครับนั่นแหละครับเกมที่ลีดแพ้มา 0-7 มันทำให้ผมเปลี่ยนใจจากการที่จะฟันธงให้อาร์เซนอลชนะเป็นให้เสมอกันนะครับโลกของฟุตบอลมักจะมีอะไรประหลาดประหลาดนิดหนึ่ง ไปที่ 3 ทุ่มพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์มีอยู่ 2 คู่นะครับก็คือนิวคาสเซิล กับแมนซิตี้เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับว่าเป๊ปเนี่ยไปร่วมงานแถลงข่าว แขวนสตั๊ดของเซอร์คิโร อากุเอโรกุนแล้วกลับมาผลตรวจเป็นบวกต้องรอผลตรวจซ้ำ PCR ถ้าผลตรวจซ้ำผลยังเป็นบวกเป๊ปจะโดนกักตัว 10 วัน นะครับแล้วแน่นอนครับเกมกับนิวคาสเซิลยกเลิกการแถลงข่าวแล้วเป๊ปก็ไม่น่าจะได้คุมทีมที่ข้างสนามนะครับแต่ก็ด้วยความที่นิวคาสเซิลนะครับมัน ขุมกำลังอ่ะอย่างเกมที่แพ้กับลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์นะแม้ว่าจะสู้ได้ดีขึ้นนำก่อนด้วย แต่ด้วยการที่ตั้งรับและรอสวนอย่างเดียวนะครับแมนซิตี้เขี้ยวกว่าลิเวอร์พูลอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่า ไม่น่าจะรอดสันดอนนะครับผมให้นิวคาสเซิลเนี่ย0แมนซิตี้3ครับหรือถ้ายังแย่สุดก็แมนซิตี้เบียดชนะนะถ้าแบบเล่น drop ๆหน่อยนะครับประมาณนั้น ต่อไปครับ3ทุ่มเช่นกันครับหมาป่าวูฟแฮมตันเปิดบ้านเจอกับเชลซีคู่นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเชลซีเองเนี่ยเสียประตูติดต่อกันมารู้สึกจะ 4-5 นัดเข้าไปแล้ว นะครับตั้งแต่ที่เสมอกับแมนยู 1-1 หลังจากนั้นมาก็มีแพ้ เวสต์แฮมแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับไปเสียประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรู้สึกจะเสมอ 3-3 ใช่ไหมครับและเกมล่าสุดเจอกับเอเวอร์ตันที่แพ้รัวๆมาเชลซีก็ยังพลาดที่จะ คือขึ้นนำก่อนแล้วแต่ปิด job ไม่ได้นะครับแล้วก็ พลาดโดนเอเวอร์ตันตีเสมอแล้วก็ไม่สามารถเอาประตูขึ้นนำได้แล้วที่สำคัญขุมกำลังสำรองของเชลซีก็ drop ลงไปเพราะว่าอย่าง เบนชิลเวลก็ติดโควิดนะครับโรเมลูลูกากูก็ติดโควิดติโมแวร์เนอร์ก็ติดโควิดก่อนหน้านั้นก็มีมาเตโอโควาซิชเพราะนั้นเกมของเชลซีดูอาจจะเหนือกว่าแน่นะครับแต่ด้วยตัวเลือกในแดนหน้า นะครับตัวเลือกในแดนหน้าเนี่ยอย่างที่บอกครับลูกากูติโมแวร์เนอร์นี่หายไป2แล้วและไม่รู้ว่า มีการตรวจซ้ำแล้วจะเจอผลเป็นบวกอีกหรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็เชื่อว่าเกมคู่นี้วูฟแฮมตันมีลุ้นนะครับอย่างน้อยที่สุดก็มีลุ้นแบ่งแต้มเพราะนั้นผมให้คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจะเสมอกันสกอร์ 1-1 เหมือนเดิมน่า จะมีลุ้นนะครับสกอร์ 1-1 ดีไม่ดีวูฟแฮมตันอาจจะเบียดชนะได้ด้วยนะครับ ขออภัยแฟนเชลซีด้วยที่ฟันธงแบบนี้นะครับ <coughs> ส่วนคู่ดึกวันอาทิตย์นะครับ 5 ทุ่มครึ่งตอนนี้ก็ยังต้องรอติดตามกันแบบ ชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับลิเวอร์พูล ว่าจะสามารถลงแข่งตามโปรแกรมได้หรือเปล่าเพราะว่าสเปอร์เองก่อนหน้านั้นมีผู้เล่นติดโควิดเกินครึ่งทีมนะครับถูกเลื่อนมาแล้ว2นัด ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเกมล่าสุดที่ชนะนิวคาสเซิลก็มีผู้เล่นติดโควิดแล้วอย่างน้อย3คนนะครับฟานไดฟาบินโยเคอร์ติสโจนส์นะครับ แต่ผู้เล่นที่เหลืออยู่ก็ยังพอที่จะลงทำการแข่งขันได้ฝั่งของสเปอร์ตามรายงานอาจจะต้องรอเช็คลูคัสมูล่ากับซงฮึงมินนะครับ ว่าจะพ้นจากการกักตัวแล้วหรือเปล่านะครับถ้าพร้อม อันโตนิโอคอนเต้ก็น่าจะเอาลงแต่ถ้าไม่พร้อมก็คงไม่เสี่ยงที่จะเอาลงนะครับเพราะนั้นเชื่อว่า เกมคู่นี้ผลงานของลิเวอร์พูลดีกว่าสเปอร์แน่นอนนะครับดีกว่าสเปอร์แน่นอน รู้สึกว่า จะชนะรวดมาเนี่ย 7-8 นัดเข้าไปแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเกมล่าสุดก็คือเกมที่แพ้เวสต์แฮมนั่นแหละนะครับคือเกมที่แพ้เวสต์แฮมหลังจากนั้นมาลิเวอร์พูลเนี่ยชนะรวดเลยนะครับมีแต้มตามหลังแมนซิตี้อยู่คะแนนเดียวแมนซิตี้กับเชลซีลงเล่นก่อนนะครับลิเวอร์พูล เดี๋ยวดูตารางคะแนนลูกได้เสียนิดหนึ่งนะครับคือลิเวอร์พูลแข่งที่หลัง ไอ้แซงแมนซิตี้ คงต้องรอลุ้นยากเพราะว่าแมนซิตี้เจอกับนิวคาสเซิลนะครับเจอกับทีมท้ายตารางไม่น่าจะรอดซิตี้น่าจะทำคะแนนทิ้งห่างลิเวอร์พูลออกไปอีกเป็น4แต้ม แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ต้องระวังหลังนะครับตอนนี้เนี่ยลูกได้เสียของลิเวอร์พูลบวก35เชลซีบวก27นะครับเพราะว่าคะแนนห่างกันอยู่3แต้ม โอ้โหถ้าเชลซีจะ แซงลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับจะขึ้นไปรองจ่าฝูงเหมือนเดิมต้องถล่มวูฟแฮมตันต้องบุกไปถล่มวูฟแฮมตันเท่านั้นเพราะว่าประตูตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ถึง8ลูกนะครับซึ่งถ้า โดยทฤษฎีมันเป็นไปได้แต่โดยภาคปฏิบัติมันเป็นไปแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น อย่างแย่ที่สุดนะครับลิเวอร์พูลก็ ก่อนลงแข่งก็น่าจะยังอยู่ที่2เหมือนเดิมนะครับแม้ว่าเชลซีอาจจะบุกไปชนะวูฟแฮมตันนะครับสวนทางกับที่ผมฟันธงไป คะแนนมันก็จะมาเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ว่า อาจจะไม่ได้กดดันเท่ากับเรื่องของที่โดนแมนซิตี้ทำคะแนนทิ้งห่างออกไปนะครับอ่ะแต่อันดับแรกครับ3 ทุ่มเราจะมาแช่งกันก่อน3 ทุ่มเราจะมาเป็นกองแช่งแล้วเดี๋ยว5 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์เราก็จะมาเป็นกองเชียร์ถ้าโปรแกรมมันไม่เลื่อนนะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับเกมนี้ก็อาจจะต้องขาดเฟอร์กิลฟันไดกับฟาบินโญและอาจจะทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลมีปัญหานะครับแม้ว่าเกมล่าสุดอิบราฮิมาโกนาเต้จะเล่นคู่กับ โจเอลมาติปได้ค่อนข้างเหนียวแน่นแต่ก็จะสังเกตเห็นว่าเกมสวนกลับของ นิวคาสเซิลก็สร้างปัญหาให้กับเกมรับของลิเวอร์พูลมากอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะถ้าหากว่ากองกลางของลิเวอร์พูลนะครับโดยเฉพาะเกมกับนิวคาสเซิลเตียโก้คันทาร่าที่จ่ายบอลพลาดบ่อยมาก ถ้าไปก่อความผิดพลาดกับเกมอย่างกับทีมอย่างสเปอร์นะครับก็อาจจะโดนลงโทษหนักกว่าที่นิวคาสเซิลลงโทษ เพราะนั้นผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลกับสเปอร์ก็มีโอกาสที่จะเสมอผมให้เปอร์เซ็นต์จะเสมอเนี่ยสูงถึง 40% นะครับแต่ผมเชื่อว่า ทีมเชียร์ของผมน่าจะบุกไปชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะครับสกอร์ที่ผมให้เนี่ย ซงเฮงมินลงไหมอ่ะ ผมให้3-2อ่ะ ผมให้สเปอร์2ให้ลิเวอร์พูล3นะครับคือเกมมันน่าจะเบียดเบียดอ่ะจริงๆอยากจะให้สกอร์สัก 2-1 แต่ผมว่า เกมคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะ น่าจะยิงกันเยอะนะครับเพราะว่าสเปอร์เองก็ได้พักมาเต็มๆนะครับได้พักมาเต็มๆแต่ว่าไอ้ได้พักเนี่ยคือ ตัวหลักบางคนติดโควิดไงมันก็เลยต้องพักมันได้พักแบบว่า มันไม่ได้แบบ ร่างกายสมบูรณ์มากนักนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของโควิดก็ว่ากันไปนะครับเพราะนั้นผมให้ลิเวอร์พูลน่าจะเบียดเข้าเส้นชัยได้สกอร์แบบนี้อ่ะฟันธงใส่สกอร์แบบนี้แล้วกันนะครับ5คู่คืนนี้ พูดไปก็ยังแอบเสียวว่ามันจะมีถูกเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันถ้าเลื่อนก็ ถือว่าสนุกสนุกกันไปนะครับภาวนาว่าให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวมาเจอกันคืนนี้คู่แอสตันวิลล่ากับเบิร์นลีย์สวัสดีครับ